ดีไซน์ เจอพี่เกลแล้ว เอ้ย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  โอ้ดูเกลลี่ดูเกลลี่ เอา แม่เกด แม่เกดล้ม โอ้ดูธันวาเอ้า ธันวา สนุกไหม ดีไซน์ไปเลย ดีไซน์หาพี่เลย คืออะไร อ๋อ มันลื่นใช่ไหม
เปียกๆอ่ะมัน
อ๋อ โอ้มันเปียกเพราะว่าฝนตกนะทุกคน ดีไซน์ไงคะเดินลำบากเหรอลูก
กระโปรงน้องเขาเปียกหมด ใจเด็ก
ดีไซน์ไปดีแบบพี่เกียวเฮ้ยพี่เกียว ไปเลยโอ้โหนี่กว้างมากทุกคน ยังไม่หมดนะไม่ได้มีแค่นี้นะนู่นยังมีฝั่งนู้นอีกนะนู่นเลยโอ้โหดู <laughs> อ่าเล่นตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นการดีไซน์ ขึ้นไปตรงนี้ตรงนั้นได้ไหมกระโดดเลย
เอาลูกบอลหายไปไหนหมดตรงกลาง
<laughs>
มันไปทางโน้นหมดแล้ว
โอ้ดีไซน์เด้งหน่อยเออเออโอ้โหเหมือนแทมโพลีนไหม เฮ้ยดีไซน์ไม่ใช่ไข่นมยักษ์ กระโดดเลยดีไซน์เหมือนแทมโพลีนอะ <laughs> ไปดิไปดิขึ้นไปนั่นไงพี่เกลมาแล้ว โอ้โหดูนะทุกคน โอ้โห เกลลี่หายเกลลี่หายไปในบ่อบอล ดีไซน์จะกินชานมยักษ์แล้วพี่เกล ดีไซน์จะดูดแล้ว <laughs> ดีไซน์มาแล้วอ้าวแล้ว <laughs> พี่เกลไปที่อื่นมายัง เหรอเดี๋ยวดีไซน์จะไปก่อนดีไซน์ไม่ได้ไปอันไหนสนุกอันไหนสนุก เหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูอันอื่นก่อนไหมไปเดี๋ยวกลับมาใหม่ไป เอาไปนี่นะทุกคนเรามาโซนนี้แล้วนะคะทุกคน ไปโอ้ดีไซน์ไปขึ้นสไลเดอร์แล้วนะ เอ้า ดีไซน์หาย <laughs> ไวมากดีไซน์ ดีไซน์จะลงแล้วดีไซน์ลงฝั่งไหน ดีไซน์มาแล้ว ลงมาเลย ลื่นไหมลื่นไหม ไปไหนพี่เกลอยู่ไหนพี่เกลอะ โอ้โห นู่นนะทุกคนไป ตามดีไซน์ <laughs> ไหนกิ้งยังไงดูดิ โอ้โห กิ้งลงมาเลยเหรอ <laughs> โอ้ยดีไซน์ มากิ้งลงมา ว้าวอันนี้เป็น แบบนี้ ไป ไปลงสไลเดอร์กัน โอ้โห ปีนเลยเหรอ ปีนเลยเหรอ โอเค แฮมเบอร์เกอร์ สไลเดอร์แฮมเบอร์เกอร์ แต่ว่า <laughs>
พี่แพ้ลองตกน้ำนะ
โอ้นี่นะทุกคน ตอนนี้ดีไซน์จะมาสไลเดอร์อันนี้แล้วนะ โอ้โห ขึ้นไปแล้วอย่างไว เฮ้ย ฮู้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  <laughs> เจ็บไหม เจ็บไหม ไป ยังไม่หมดเลยนะนู่น โอ้โห มีเยอะมาก ดีไซน์มีหลายอันมาก ไปไปดูกัน เป็นที่ที่ให้เด็กๆมาปล่อยพลังกันจริงๆเลยนะทุกคนนี่ โอ้โห โอ้โห เทมโพลีน อันนี้อะไรอ่ะ อ้าวแล้วต้องต้องปีนขึ้นเหมือนมันยุบแล้วอะลูก เหมือนมันยุบเลย โอ้อันนี้อะไรเอ่ย โดนัท ไป นี่เกลลี่ตามไปแล้ว นู่นดีไซน์ไปนู่นแล้ว โอ้โห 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 ยังไว ยังไว อุ้ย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 เขาลงฝั่งนู้นแล้ว เราตามไม่ทันเลยทุกคน อุ้ย ดูดิ ดูดิ อยู่ไหนแล้ว อุ้ย อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้ว โอ้โห ไวมาก มาเลย เอามันไม่ใช่สไลเดอร์นี่ นู่นไปนู่นแล้ว อ๋อ ไป โห ดีไซน์ยังไม่หมด ดีไซน์ยังมีอีก โอ้ อันนี้เหมือนแบบว่าสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ เป็นซูชินี่เลย โอ้โห เป็นข้าวปั้น เป็นซูชิแบบนี้นะ นู่นปลาหมึก ไปธันวามาแล้ว ไปแล้วตามพี่ไป ไหนพี่เกียวอยู่ไหน นู่นนู่นโอ้โห มีแบบนี้ด้วยไต่เชือก ดีไซน์ยังมีฝั่งนู้นด้วยนะนู้นเป็นลายดอกไม้เหรอ โอ้ นี่เอาเอาเอา ล้มไปกันทั้งขบวน ล้มทีล้มทั้งขบวนเลยอ่ะ เอาทีละคนดิทีละคนดิมันไม่ มันต้องวิ่งแล้วกระโดด ไปพี่แก้ววิ่งก่อนต้องวิ่งก่อนวิ่ง ดีไซน์ดีไซน์วิ่งวิ่งวิ่ง ถือว่าไม่ตกน้ำไปต่อได้ไปต่อได้ มาตามพี่เกลอย่าให้ตกนะอย่าให้ตก โอ้นี่ก็เป็นแบบนี้อยู่ดีเนาะไปไปอันนู้นกันดีกว่า นี่นะทุกคน เราจะกลับไปอันเดิมไปบ่อบอลกันปะ โอ้นี่นะทุกคนดีไซน์กับเกลลี่แบตหมดสลบไปแล้วนะ ตอนนี้มีน้อง เอฟ ซี มาทำเด้งดึงให้ คนนอนจะเวียนหัวไหมเนี่ย เอ้าเอ้าเอ้า โอ้เด้งเด้งเด้ง โอ้ยโอ้ย